วันนี้เนี่ยจะพาทุกคนมาดูบ้านภายในโครงการฉัตรหลวง 15/2 ปทุมสามโคกกัน จะบอกว่าข้อดีของโครงการนี้เนี่ยคือถมสูงให้ 1 เมตร ไปกันต่อ ภายในโครงการเนี่ยก็จะมีบ้านเดี่ยวราคาเริ่มต้น 3 ล้านจนถึง 5 ล้านบาท บ้านแฝดราคาเดียวเลยง่ายๆ 2.89 ล้าน และบ้านทาวน์โฮมทุกคนไม่ต้องเสียใจไป เรากำลังจะมีโครงการใหม่เปิดตัวแหละ ไปกันต่อ บ้านที่เราพามาดูในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นบ้านเดี่ยวแบบ B อยากจะบอกว่าข้างล่างเนี่ยแบ่งสัดส่วนได้อย่างง่ายดายเลย ชั้นล่างเนี่ยไม่ได้มีแค่ห้องโถงนะ แต่ยังมีห้องอเนกประสงค์ สามารถทำเป็นได้ทั้งห้องครัวแล้วก็ห้องทำงานชั้นล่างเลย อุ้ยห้องกว้างสุดๆไปเลยอะแล้วข่าวดีก็คือทางโครงการเนี่ยเราใช้เป็นสุขภัณฑ์ของ American Standard ที่จะช่วยให้ทุกคนเนี่ยประหยัดน้ำแล้วก็แถมยังรักโลกสุดๆไปเลยเฮ้ยดีขนาดนี้ไม่ซื้อได้ยังไง ใครอยากดูชั้นบนติดตาม EP ต่อไปได้เลยนะ